ตู่ นันทิดาพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกค่ะแม้จะเลิกลากันไปแล้วแต่ยังคงรักและหวังดีต่อกันตู่ นันทิดาพร้อมกับพ่อแม่ลูกอีกครั้งหนึ่งค่ะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเพลงนันทิดาเปิดภาพครอบครัวสุดอบอุ่นพ่อเอ๋แม่ตู่อยู่พร้อมหน้าเดินจับมือกันสุดแฮปปี้ท่ามกลางความชื่นชมกับโมเมนต์ที่น่ารักแม้จะเลิกลากันแล้วแต่ยังคงรักและหวังดีต่อกันเสมอค่ะสำหรับนักร้องรุ่นใหญ่อย่างคุณตู่ นันทิดากับอดีตสามีอย่างเอ๋ชนสวัสดิ์อัศวเหมซึ่งตอนนี้ตู่ นันทิดาก็เดินทางตามอดีตสามีแบบเต็มตัวแล้วค่ะปัจจุบันเธอเข้ารับตำแหน่งนายกอบจ.สมุทรปราการเริ่มต้นทำงานได้นานร่วมเดือนแล้วค่ะล่าสุดเรียกได้ว่าเป็นภาพที่แสนจะอบอุ่นเมื่อบุตรสาวคนสวยอย่างน้องเพลงเผยภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาคุณพ่อคุณแม่และลูกสาวเดินจับมือกันแฮปปี้มากๆพร้อมกับระบุข้อความว่า hand in hand #พ่อหมาแม่หมาลูกก็หมาทำเอาคนที่ได้เห็นภาพนี้ต่างเข้ามาชื่นชมกับคอมเมนต์น่ารักน่ารักของบ้านนี้กันจำนวนมากค่ะจะน่ารักขนาดไหนเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ